เออ
เดี๋ยวเข่าด้านตูดด้านค่ะไม่เอา
เด็กน้อยผู้ไม่ยอมนั่ง ไม่คลานไม่นั่ง แต่จะยืนค่ะ <laughs> เด้งขึ้นมาเองได้ด้วย <laughs> เก่งจังเลยลูก อ๋อ ไหนก้าวเท้าเดินสิ ก้าวเท้าเดินสิ เดินได้ไหมเดินสิ
เดี๋ยวเดินให้ดูนะคะ
อ่ะสามสี่เดิน
อ่ะได้แล้วนะ
อันนี้คือสี่เดือนกว่าจะห้าเดือน เดินแล้วค่ะโอ้
เดินนะ
เก่งจังเลยลูกโอ้เก่งจังเลย อืมคานไม่เอา นั่งไม่เอา เนาะใช่ไหมลูก อืมเก่งเก่งเก่งมาหามาม่าเหรอ อืมเก่งจังเลยค่ะ อืม